นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
ท้องฟ้าย่อมมีเวลาเปลี่ยนสี ลำธารที่มีย่อมมีวันหนึ่งแห่งเหือดหาย เมื่อร้อนแล้งไม่มีเมฆฝนมาโปรยปลาย
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
ลมเย็นสบายก็พัดแปรเปลี่ยนทิศทาง
มาแล้วครับมาแล้ว มากันแล้วนะครับ กับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่ายขายเนื้อหมู มาแล้วครับ เนื้อหมูสดสดๆสะอาดถูกหลักอนามัย ไม่ว่าจะเป็นหมูเนื้อแดง หมูสามชั้น หมูบดซี่โครงหมู เครื่องในหมู
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
และชิ้นส่วนอื่นๆอีกมากมาย หมูครับหมู เนื้อหมูสดสดๆสะอาดไม่มีค้างคืน มาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้ว ด้านหน้าด้านใน ด้านซ้ายด้านขวา ได้ยินเสียงนี้แล้ว ยกมือดักกวักมือเรียกได้เลยนะครับเชิญครับเชิญครับ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
และเรายังรับจัดหาเนื้อหมูไว้ประกอบอาหารในงานเลี้ยงงานพิธีต่างๆด้วยนะครับ โทร 0986610246 เชิญครับ เชิญครับ
เพราะทุกอย่างรอบข้างเราเคลื่อนไหว เพราะทุกอย่างทำคนรอบข้างเราเปลี่ยนไป
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
เหมือนมีใครผ่านมาผ่านไปแล้วจากจอ